กราบสวัสดีคนชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์นะคะ วันนี้มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยพยากรณ์นะคะ หรือช่อง YouTube ช่องนี้ก็คือชื่อว่าน้ำอ้อยทาร์ลอตเลิฟนะคะ ใครที่กดติดตามแม่หมอน้ำอ้อยแล้วจะรู้นะคะว่าแต่ก่อนนี้ช่องนี้มันชื่อว่าน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นะตอนนี้เปลี่ยนเป็นน้ำอ้อยทาร์ลอตเลิฟนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามใหม่ก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอน้ำอ้อยจะมาเช็คดวงให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรือคนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ว่า ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ขอโทษที่แม่หมออัดคลิปช้าไปนะคะ ไม่รู้ว่าชาวราศีสิงห์นี่จะ เปิดเช็คทันหรือเปล่านะคะ ก็คิดว่าน่าจะทันนะคะ เพราะว่าหมอจะทำ ช่วงตั้งแต่ที่ท่านเข้ามาดูคลิปในช่วงวันที่ ที่แม่หมออัดคือวันที่ยี่สิบ วันที่สิบเก้านะคะไม่ไม่ใช่วันที่สิบเก้าธันวาคมนะคะถึง กุมภาไปเลยนะคะกุมภาในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเลยนะคะเพราะว่าเผื่อแม่หมอจะอัดคลิปช้านะคะก็ แม่หมอก็ไม่ได้ คือทำแบบ สบายๆนะไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะก็เวลาว่างก็จะมาเช็คดวงให้กับชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์หรือทุกทุกราศีนะคะ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอะไรที่มันเป็นพลังงานดีพลังงานบวกก็ขอให้คุณเอาเก็บไว้เป็นพลังงานสร้างสรรค์ให้กับชีวิตของคุณไว้ถ้ามันเป็นพลังงานที่มันไม่ดีก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดมากดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานเอาไปเป็น guideline นำทางชีวิตล่วงหน้าให้คุณได้เป็นอย่างดีนะคะเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเป็นนำเป็น guideline นำทางชีวิตของคุณได้นะคะชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์เอาเรามาดูช่วงปีใหม่นี้นะคะ ช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ อ่ะเรามาดูกัน มันเป็นแค่บางช่วงบางตอนของชาวราศีสิงห์เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เพราะว่าชาวราศีสิงห์ก็อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้นะคะ มาเรามาดูเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้ไม่ได้ฟิกว่าจะเป็นการงานการเงินความรักนะคะอะไรที่ไพ่เปิดบอกก็ แม่หมอจะอ่านตามที่ไพ่เปิดเลยนะคะอ่ะเรามาดูกัน ว้าวสิบถ้วย โอ้โห เปิดมาใบแรกก็สิบถ้วยเลยนะสิงห์นะ ว้าวการงานเด่นค่ะความสำเร็จมั่งมีความสำเร็จ กำลังเจริญ ว้าว ชาวราศีสิงห์สิบเหรียญแล้วก็ยังสิบถ้วย ดูสิคะ แม่หมออิจฉาแล้วเนี่ยย้ายราศีได้ไหม The Tower อ่าไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรอาจจะมีความ อ่า คิด กังวลบ้างเล็กน้อยนะ มีคุณมีความ แบบ โอ้ The Star นะคะ The Star มาถึงกับโยงกับสิบถ้วยนะ ดีแน่นอน ชาวราศีสิงห์ไพ่ของคุณออกมาดีมากนะคะอ่ะแม่หมอขอขยายไพ่ของ The Tower หน่อยนะ The Tower ออกมาบอกอะไรจ้า เดี๋ยวนะแม่หมอขยับไพ่นิดนึงนะคะ อ่ะขอขยาย The Tower ให้ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์จ้า อ่ะเรามาดูขยายไพ่ The Tower นะจ๊ะ ว้าว King เหรียญนะคะ King of Pentacles อืมโอเคเลยนะ อ่ะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณบ้างคะ อ่ะ เรามาดู เรามาดูนะจ๊ะ อ่ะ ที่นี่การอ่านไพ่นะคะ ของแม่หมอน้ำอ้อยจะอ่านตั้งแต่ขวาไปถึงซ้ายนะคะ ก็คืออันดับแรก สิบ ถ้วยกับ The Star สิบ ถ้วยกับ The Star แม่หมอเชื่อว่า คุณ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มัน fulfill มีความสุขความสมบูรณ์แบบความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต The Star คุณมีการเยียวยาหัวใจมีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับเปลี่ยนชีวิตที่ดีขึ้น ชาวราศีสิงห์คะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยพลาดเคยพลั้งเคยมีอุปสรรคขัดขวางอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพ คุณจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีแสงสว่างนำทางชีวิตที่ดีขึ้นให้เป็นสิบถ้วยค่ะ เป็นความเจริญเป็นความอุดมสมบูรณ์ นะคะ ทีนี้ไพ่ของ Six of Wands แล้วก็ไพ่ของ Seven of Wands หกไม้มาค่ะหกไม้กับเจ็ดไม้ หกไม้เจ็ดไม้แม่หมอเชื่อว่าชาวราศีสิงห์บางคนอาจจะ move on มุ่งเงินมุ่งงานทำธุรกิจอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต คือคุณเป็นคนที่ เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะมีไอเดียเจ๋งบรรเจิด แล้วก็เป็นคนที่ มีความ perfect มีความโรแมนติก เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความคือมีอุดมการณ์ในตัวเองสูงมากๆนะอะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณวาดฝัน คุณจะพยายามไต่เต้าคุณพยายามที่จะคว้าฝันของคุณไปให้ได้อะค่ะ นะเห็นไหมคะ Seven of Wands คุณมีความพยายามมาก มีความอดทน ถึงแม้อุปสรรคจะขัดขวางต่อหน้าคุณยังไง ยากขนาดไหน คุณก็ไม่หวั่น คุณก็ไม่กลัวนะ คุณจะพยายามสู้ จะพยายามไขว่คว้าอุปสรรคของคุณไปให้ได้ อ่ะ ชาวราศีสิงห์นี่จะเด่นทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักของคุณก็เด่นนะคะ เนี่ยสิบถ้วยกับ The Star ไงแม่หมอเชื่อว่าจะเป็นความรักของชาวราศีสิงห์ อดีตเก่าของความรักของสิงห์อาจจะ มีความ อ่าเมื่อยล้า มีความ เขาอาจจะเทคุณไปหรือคุณจะเทเขาก็ได้นะ อันนี้ คุณมีการปรับเปลี่ยนหัวใจ ปรับเปลี่ยนอ่ามีการเยียวยาหัวใจตนเอง มีการ ปลุกชีพ ปลุกชีวิต ปลุกความเป็นตัวของตัวเอง นะ ปลุกชีวิตนะคะ ให้มันดูโดดเด่น เป็นที่สังคมยอมรับ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนที่สังคมกว้าง ผู้คนยอมรับมากมาย เป็นคนเก่งคนฉลาด นะคะ ใครๆเขาก็อยากที่จะเข้าถึงชาวราศีสิงห์นะ ตอนนี้หมอเห็นชาวราศีสิงห์มีความ อุดมสมบูรณ์ มีความสุขด้วยตัวเอง กับครอบครัว กับพี่กับน้อง กับญาติพี่น้อง ทุกๆคนได้เป็นอย่างดีนะคะ อืม ทีนี้สิบเหรียญเนี่ย คือ ที่มันโยงกับไพ่ของ The Tower นะ แล้ว The Tower ก็มาขยายเป็น King เหรียญ คุณอาจจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับเป็นบริษัทใหญ่โต เป็นโรงงานใหญ่โต เป็นเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับ นายหน้า หรือว่าเป็นเกี่ยวกับ บริษัทที่จัดตั้งเองทำเอง หรือว่าเป็นเกี่ยวกับมีบริวารเอง มีลูกน้อง หรือมีใครที่ เขา เออมีบริวาร มีลูกน้องที่ช่วย ช่วยให้คุณมีมีมีความประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานที่ดี นะ อืมอาจคุณอาจจะเป็นหัวหน้าเขาก็ได้ อาจจะเป็นผู้บริหาร เป็นผู้จัดการอ่าเป็นผู้เป็นนักลงทุนก็ได้นะแบบนี้นะอืม นะคุณจะมีความ พรั่งพรูก็ได้นะ The Tower ถึงแม้ว่าคุณจะมีการ เศรษฐกิจช่วงนั้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวก โรคระบาดบ้างนะ หรือว่าเศรษฐกิจไม่ลงตัว หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับ สังคมต่างๆที่มันปรับเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นทาง The World โลกนะ The World คือโลกนะ เป็นเกี่ยวกับต่างประเทศที่มันผันผวนแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็โยงกับทาง ของเราด้วยใช่ไหมคะ อืม นะ มันรู้สึกว่าถ้ามัน ถ้ามันมีการ ฉุกละหุก อ่ะ หรือว่ามีการ ทำให้คุณพัง ทำให้คุณเจ๊ง ทำให้คุณพินาศ ทำให้คุณ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันแบบสายฟ้าแลบ ไม่เป็นท่าเลย คุณจะมีความ สิบเหรียญ พร่างพรูด้วยความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ด้วยสมบัติด้วยเงินด้วยทอง นะ อุดมสมบูรณ์แบบแล้วค่ะชาวราศีสิงห์ต่อไปนี้นะตั้งแต่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป คุณจะมีความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ด้วย เพียบพร้อมด้วย ครอบครัวความรัก การเงินการงานสุขภาพ คุณมีความ fulfill ได้ดีมาก สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะชาวราศีสิงห์ ว้าวอย่างนี้ก็ตบมือให้หน่อยนะคะ ตบมือให้หน่อยนะคะชาวราศีสิงห์มาแม่หมออิจฉาใจจังเลยนะคะก็ยังไงก็หมอก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์นะคะอ่าก็สู้ต่อไปพยายามต่อไปนะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวังอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้คุณมาเป็นสิงห์คนใหม่นะคุณมาเป็นสิงห์คนใหม่คุณมาเป็นสิงห์ที่มีอุดมการณ์มีแนวคิดที่ดีมีไอเดียมีความ เป็นคนเก่งคนฉลาด มากด้วยความสามารถนะคะคุณจะมีความสุขความ fulfill ความอุดมสมบูรณ์ พร้อมด้วยครอบครัวที่มีความสุขนะ คนที่คนโสดอาจจะได้แต่งงานมั่นหมายก็ได้นะคะแบบนี้นะ The Star กับสิบถ้วยนี่นะอาจจะได้มีความอาจจะได้เข้ามาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะอาจจะพร้อมด้วยแต่งแล้วก็อาจจะมาพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันมีลูกพร้อมที่จะมีลูกมีบุตรเลยก็ได้แบบนี้นะนะเห็นไหม The Star นะ แสงที่มันประกายดาวที่มันส่องถึงคุณเนี่ยคุณเริ่มรู้สึกจะเปล่งประกายนะให้ความสุขความสำเร็จของคุณได้มันให้มันเป็นความจริงนะให้มันเป็นความสำเร็จความพรั่งพรูเนี่ยเห็นไหมอ่าสามแถวหน้านี่คือมันไม่ได้อะไรหมอไม่ได้พูดอะไรเยอะแล้วนะมันมันตรงจุดมันตรงมันตรงเพ้งเลยนะชาวราศีสิงห์ค่ะสิบถ้วยสิบเหรียญแล้วก็ six of wands นะมันมันใช่ที่สุดแล้วนะคะโอเค อ่ะก็ขอจบคลิปของชาวราศีสิงห์ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีสิงห์ได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องทุกๆเดือนและก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปแบบนี้ให้ชาวราศีสิงห์ได้อัดคลิปแบบนี้ได้ทุกๆเดือนนะคะได้ทุกๆเดือนนะอาจจะรีบไปไหนนะหมอน้ำอ้อยคะนะเพราะว่าอีกเหลืออีกหลายราศีเลยที่หมอไม่ได้อัดนะคะก็ปีใหม่นี้ก็ แม่หมอขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์และคณะสิงห์หรือชาวส่องนะคะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญประสบผลสำเร็จในชีวิตทั้งด้านหน้าที่การเงินการงานสุขภาพโชคลาภร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงปังปังนะอะไรที่คุณปรารถนาก็ขอให้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีต่อๆไปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะปรากฏที่หน้าจอแล้ว ไอ ดี ไลน์ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีสิงห์คะหรือจะโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมอก็ขอลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย